อร่อยไหมครับพี่ฮัน พี่ฮันอร่อยไหมลูก พี่ฮันอร่อยไหมโอ้โห ใครทำโกงลกจังเลยลูก ใครทำโกงลกจังเลย อร่อยจังเลยครับ อร่อยจังเลยครับ อืมอาโบมั่งโบมั่ง อาโบอร่อยไหมลูก อาโบอร่อยไหม โอ้โหดู โอ้โห พี่ฮันหมดแล้วโบเบ๋ โบเบ๋ หมดแล้วเหรอลูก หมดแล้วพี่ฮันกินหมดแล้ว น้องหนีแล้ว พี่ฮันกินหมดแล้ว โบเบ๋แล้วลูก โบเบ๋แล้วครับ แล้วโบเบ๋แล้วครับ <laughs> ขึ้นมาหายายอีกแล้วขึ้นมาหายาย